เพราะว่ากิมจิเปรี้ยวๆนี่อย่าทิ้งนะคะเกาหลีเขาก็จะมีการดัดแปลงทำกับข้าวข้าวผัดกิมจิก็ยังอร่อยเลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel นะวันนี้คุณสามีเข้าครัว นะเป็นช่วงที่ออกไปทานไหนไม่ได้ใช่ไหมชีวิตก็มีแต่กิมจิเนี่ยอันนี้เป็นชองกุกจังสามีเป็นคนทำอันนั้นก็คือผัดกิมจิเพราะว่ามันเปรี้ยวเป็นกิมจิค้างปี อันนี้รสคือกลิ่นมันจะค่อนข้างมีกลิ่นสักนิดหนึ่งนะไอชองกุกจังเนี่ยค่ะมันเป็นถั่วนะคะ แล้วก็ทำเป็นแกงเนาะ ไอ้กิมจิค้างปีแกก็ผัดใส่น้ำมันงาแล้วก็ตัดด้วยน้ำตาล นะแล้วก็ใส่รสดี เพราะว่ากิมจิเปรี้ยวๆนี่อย่าทิ้งนะคะเกาหลีเขาก็จะมีการดัดแปลงทำกับข้าวข้าวผัดกิมจิก็ยังอร่อยเลยค่ะ นะคะนี่ก็เป็นถั่วที่ภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าชองกุกจัง อาเซปะ จุมหนอก ตอนนี้นายก็ผัดอยู่ ใส่น้ำมันงานะคะใส่เกลือแล้วก็ปรุงรสด้วยไอ้ ผงปรุงรส อันนี้ก็จะใส่ถั่วที่ภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าชองจัง คนแก่ที่บ้านชอบเหรอปู่ชอบ ใส่ลงไปในหม้อ ไม่ต้องใส่เยอะอ่ะไม่ต้องใส่เยอะ เพราะรสชาติมันก็ออกจะเค็มๆอยู่ ให้คุณพ่อบ้านทำไปนะฮะเราจัดโต๊ะกันค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาอาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ แกงกิมจิผัดกิมจิและอาหารข้างเคียง นะ เนี่ย เป็นอาหารเย็น แล้วทีนี้วันนี้ปู่ก็ซื้อทับทิมมาด้วยค่ะ ทับทิมช่วงนี้น่าจะถูก นะคะปู่ซื้อมาเยอะเลย โอเค อันนี้คือหลังกินค่ะ หลังกินกับก่อนกิน นะ นี่ดูสิคะผัดกิมจิ ผัดกิมจิใส่น้ำมันงาแล้วก็ตัดด้วยเกลือนะคะแล้วก็ใส่ไอ้รสดีเนี่ยรสชาติอร่อยมากนะคะ แล้วก็กิมจิต้มไอ้ชองกุกจังเนี่ย นะคะเป็นเขาเรียกว่าอาหารโบราณอาหารพื้นบ้านนะคะที่คนโบราณเขานิยมกินแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ชอบ นะคะ โอเคนะคะ ก่อนกินกับหลังกินถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ